ข้าคือบุรุษผู้มีแผ่นหลังปีศาจออก้าสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพีฮันมะยูจิโร่ยังไงล่ะ <laughs> คุณผู้ชมครับนี่คือเกมสยองขวัญจริงๆแต่ว่าถ้าคุณจะเข้าใจเกมนี้ได้มากขึ้นคุณต้องรู้จักการ์ตูนเรื่องบากิก่อนฮันมะบากิไอการ์ตูนแบบต่อยตีที่แบบพระเอกเป็นเด็กผู้ชายที่แบบกล้ามใหญ่ๆแล้วก็แบบท้าตีท้าต่อยเขาไปทั่วบากิคือพระเอกของเรื่องแล้วมีพ่อชื่อฮันมะยูจิโร่ฮันมะยูจิโร่ก็คือชายที่ได้รับการขนานนามว่าแข็งแกร่งที่สุดในปฐพีขนาดที่ว่าประเทศสหรัฐอเมริกามหาอำนาจของโลกต้องยอมทำสนธิสัญญาสันติภาพกับเขาเพราะเขาคนเดียวสามารถโค่นล้มได้ทั้งประเทศ เขาต่อยรถถังยุบเขาฆ่าคนได้เป็นหมื่นเป็นพันด้วยตัวคนเดียวอาวุธอะไรก็ตามยิงเขาไม่เข้าเขาแข็งแกร่งในระดับนั้นแต่เขามากลายเป็นเกมสยองขวัญในวันนี้วันนี้ครับเราจะรับบทเป็นโจรชั่วโง่ๆคนหนึ่งผอมๆคนหนึ่งเข้าไปในแมนชั่นแห่งหนึ่งไปขโมยของปรากฏว่าบ้านหลังนั้นเป็นบ้านของฮันมะยูจิโร่ แล้วเราจะรอดได้ยังไงล่ะครับต้องมาดูกันวันนี้กับเกม Yujiro's Mansion ชิบหายแล้ว ในฐานะโจรโจรอย่างเราก็มีจรรยาบรรณ นี่คือ แมนชั่นที่ยิ่งใหญ่ สถานที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ช่างโออากว้างขวางสมแล้วที่ ชายผู้มีอำนาจคนนี้อาศัยอยู่ที่นี่ แต่ถึงอย่างนั้นในฐานะของโจร เราไม่เคยยี่หระข้าคือโจรที่ เก่งที่สุดในโลก เรามาดูกันเลยว่ามีอะไรเกิดขึ้นนี่เป็น กระท่อมเล็กๆซึ่ง ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ <laughs> แสงจันทร์นวลผ่อง เหมาะมากที่จะต้องโดนคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกกระทืบโคตรไกล มึงจะใหญ่ไปไหนนี่คือทางเข้าบ้านเขาฮันมายูจิโร่เนี่ยผมอยากให้คุณไปดูการ์ตูนนะคุณจะเห็นความเบียวของการ์ตูนเรื่องนี้ว่าแม่งแบบแม่งเบียวหนักมากแต่เดี๋ยวเราจะได้เจอตัวเป็นแล้วครับเพราะว่าเรามาถึงหน้าบ้านเขาแล้ว ผมเลยพาทุกคนเข้าไปเจอกับ ฮันมะยูจิโร่ บ้านใหญ่มาก น่าจะมีของดีๆที่เราเก็บไปขายขโมยไปขายได้เราทำเงินให้มากที่สุดในวันนี้รุย น่ากลัวจังเลย บรรยากาศวิเวกวิวงเหวงด้านซ้ายบนบอกให้เราเก็บของสิบห้าชิ้นมีอะไรให้กูขโมยบ้าง ขโมยต้นไม้แม่งไม่ได้ ของมีค่าอยู่ไหน ของมีค่าอยู่ไหน ฉันต้องการของมีค่าทุกอย่าง นี่อะไรอ่ะนี่มัน เฮ้ยได้แล้วหนึ่ง ได้แล้วหนึ่ง มันคือ เฮ้ยฉันเห็นคนเดินไปทางนั้นนั่นมัน ถ้ามันเดินไปนั้นมันก็จะเดินไปทางนั้นอีก มันจะวนมาหากูนะสิ ต้องรีบแอบก่อน โจรที่เก่งกาจเนี่ยเฮ้ยนี่มัน เอาขโมยไม่ได้เหรอ เฮ้ยเสียงคนเดินนั่น หรือว่าจะเป็นเสียงเท้าของฮันมะยูจิโร่ ไม่นะ ฉันเพิ่งขโมยได้แค่ชิ้นเดียว ฉันอยากเอามีไฟฉายนะไม่บอกล่ะ เนี่ยมันไม่ใช่ของที่ขโมยได้หรอวะปรินเตอร์เนี่ย หยิบมาเซ่ คุณยูจิโร่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแกบังอาจเข้าบ้านของข้า แผ่นหลังปีศาจมึงตาย ผมยังไม่เห็นตัวเขาเลยเขามาถึงตัวผมแล้วเนี่ยกล้ามใหญ่โตเป็นมัดมัดเดินแก้ผ้าในบ้าน โดนไปหนึ่งแล้วกู เรียบร้อย โอ้โห ไอ้เหี้ย มึงก็นะใกล้เกิน ชายผู้แข็งแกร่งที่สุด What เฮ้ย ช่วยด้วย ผมขอโทษ อ้า ปล่อยกู โอ้ยยังมันวิ่งเร็วกว่า กูจะได้สักชิ้นไหมวันนี้ แค่มันเห็นมันก็มา เมื่อกี้ผมเห็นมันแล้วนะ กูดอยทีวีเลยได้ปะ ดอยทีวีเลยดิ ทีวีทั้งเครื่องเนี่ยของดีเด้อ เกะเกะเกะเปิดได้ไหม ตอนนี้กูเล่นกูเจอของชิ้นเดียวเลยเนี่ย เฮ้ย นี่เสียงเท้า นี่ไง ปั่นสิงโต ทีวี เฮ้ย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 เสียงอะไรวะ มาแน่ มาแน่แม่จ๋า คอมพิวเตอร์ ไอ้เหี้ยเสียงเดินโคตรดัง <coughs> อารมณ์แบบแม่งเดินเหมือนช้างเดินอะ เสียงแม่งลืมมาก เพิ่งได้ชิ้นเดียวทุกคน ชิ้นเดียวก็ฮันมะนั่งดูทีวีอย่างนี้เลยเนี่ย คุณยูจิโร่ ค่อยๆเดิน ไอ้เหี้ยห้องนี้อีกแล้ว ปรินเตอร์นี่ไม่ใช่จริงเหรอ <coughs> นี่ผมเจ็บคอนะเมื่อกี้ผม โดนท่านยูจิโร่ไล่ตามชั้นสองดีกว่าพวกเรา ชั้นสองดีกว่า เฮ้ยบ้านมีสองชั้น โคตรใหญ่เลยเหี้ยบ้าน นี่มัน นี่มัน ชิ้นที่สอง รื้อให้ไวรื้อให้ไว ตู้ด้วย ต้นไม้ไหมไม่ คุณยูจิโร่เขายังไม่ขึ้นมานะเรารีบหลุดชั้นสองกันครับ วิถีโจร เก้าอี้นี่ห้องนอนเหรอเนี่ย อุกชะกันมาก <coughs> ต้นไม้มึงจะเยอะไปไหนเนี่ย ไม่มีของมีค่าในห้องนอนเลยเหรอ home theater ลำโพง ไอสัตว์เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวกูจะโดนไม่ใช่น้อย ห้องน้ำ มีอะไรอ่ะ มึงของมีค่ามันหายากเลยนะเนี่ยนี่ไง คือสามชิ้นแล้ว แชมพู สามชิ้นเว้ย อ่างอาบน้ำของชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก บ่อออนเซ็น ถ้าแม่งขึ้นมาที่นี่ตอนนี้กูตายเลย เฮ้ยนั่นมัน ลูกบากมึงนอนกี่ห้องเนี่ย สี่ชิ้นทุกคน ห้องโคตรเหี้ยเลย โอ้ไม่นะ เชี่ย ถ้าเห็นถ้ามันเห็นเราคือจบเราหลบไม่ได้ไม่มีที่ซ่อนปิดประตูใส่ก็วิ่งออกมาแล้วมันถึงตัวเราเร็วมากคือไม่ได้เลยเราต้องจำห้องให้ได้ว่าห้องไหนมีของบ้างเว้ย ห้องเนี้ยมีห้องเนี้ยมี หนึ่ง ห้องซ้ายสุด กูต้องวาดแมป ไอ้เหี้ยล็อกประตูเร็ว ได้ปะ เอ้ยอย่างนี้ได้เว้ยถ้า ไปจากที่นี่ดีกว่า คนบ้าคนผีทะเล คนบัก ไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ย ทำไมกูต้องมากลัวไอ้เหี้ยนี่ด้วยเนี่ย อะไรวันเนี้ยไม่มีทางที่เราจะชนะเขาได้เว้ย แต่ผมจะทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับ แค่กูโผล่หน้าไปกูก็โดนแหละ ไอ้เชี่ยเนี่ยมันเป็นอย่างงี้ โอ้ยมึงโผล่มาเร็วจังวะแผ่นหลังปีศาจนั่น What What ไปอยู่หลังประตูอยู่หลังประตู แอบหลังประตู มาแน่ไอ้เหี้ยมาแน่ ไปทางนี้ไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้น เราก็รีบไป มันอยู่ในห้องนี้มันอยู่ห้องนี้ เรารีบไปจากที่นี่กัน แอบในถังแก๊สเฮ้ยเหี้ยมันซ่อนของไว้นี่โคตรแย่เลยโห ขึ้นชั้นสองขึ้นสองมันอยู่ชั้นล่างเราขึ้นชั้นบน อยู่ชั้นล่างเราขึ้นชั้นบนมันซ่อนของน่าเกลียดมากเลย สามชิ้น เฮ้ยรอดปะ เฮ้ย เฮ้ยพี่ตู้พี่ตู้อะไรมัน กูไม่ไหวแล้วเกมเหี้ยเนี่ย เดินเฉยๆก็โดนแล้วมันแค่มันหันมาเห็นเราอ่ะมันวิ่งมาเลยแล้วมันวิ่งเร็วมาก เพราะเขาคือชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกไง เนี่ย คุณไม่เข้าใจเหรอ ว่าทำไมเราถึงโดนเขาจับอ่ะ เพราะเขาคือฮันมะยูจิโร่ครับเหตุผลมีแค่นั้นเลยครับ พูดคำเดียวก็เข้าใจแล้วอ่ะ ไม่มีใครหนีเขาได้ ไอ้เชี่ยห้องนี้กูเคยมาแล้วนี่หว่า เหตุผลง่ายๆที่เราจะแพ้เกมนี้ก็คือเขาคือฮันมะยูจิโร่ <coughs> แล้วเขาทำให้ผมเจ็บคอ ปิดไฟเดิน เงียบๆ ห้องนี้ตันเด้อ สามว่ะ เอาว่ะ ปิดไฟเดิน พี่นัทปิดไฟเดินสิครับ ไม่เกี่ยวหรอก คือถ้าเจอก็คือโดนเงี้ยแหละ เราไม่เจอก็คือไม่โดน ห้องนี้มีชิ้นหนึ่ง อยู่ที่ซวยหรือเปล่าแค่นั้นแหละ เสียงเท้าลั่นมากไอ้เหี้ย ตรงไหนวะ ขอซ่อนก่อน ฉันเคยมาที่นี่แล้ว ที่นี่ไม่มีอะไร โห เมื่อกี้เท้ามาข้างหลังเลยนะ ขอมองไกลๆก่อนนะ คุณซวยไหมล่ะ คุณซวยคุณก็ตายแค่แหละ ถ้าคุณอยู่ในสายตาของเขา คุณไม่มีทางที่จะหนีเขาได้อยู่แล้วอ่ะ ห้าชิ้น เอ้ย ไม่ใช่ ไหนวะ มีสิ มี มี มีอันนึง นี่ไง อุ้ย นี่สถิติใหม่ ห้าชิ้น คน นี่คือทางขึ้นชั้นสามนะ จำไม่ผิดอ่ะ เปิดแล้วปิดด้วย นี่เดินแบบไม่เปิดไฟด้วยนะ แต่ไม่เกี่ยวนะ ผมบอกเลยไม่เกี่ยวนะ คือถ้าเจอก็คือจบครับ ไม่เกี่ยวกับเปิดไฟไม่เปิดไฟครับ ชั้นสามคือยาก คือไม่มีประตูกั้นครับ นั่นไง เขาเดินอยู่นั่น ผมเห็นเขาแล้ว ได้ของไหม วาย เขาลงไปข้างล่างใช่ไหม วาย เจ็ดชิ้น มันคือเหี้ยอะไรวะ มันลงไปข้างล่างปะวะ โอ้ยนั่นชิ้นที่แปด ชิ้นที่แปดอยู่นี่ แปดแล้วอุ้ยหรือว่าฉันคือโจรที่เก่งที่สุดในโลก เฮียขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย อยู่ชั้นนี้เยอะมากเลยครับ มึงทีวีมึงเยอะไปปะ ไอ้เหี้ยมีห้องตันด้วย เก้าชิ้น เก้าชิ้นทุกคน โอ้ยแล้วอยู่ไหนอยู่ชั้นน่าจะอยู่ชั้นสองอ่ะผมยังเช็คไม่ทั่วเลยชั้นสองอ่ะ ไอ้เหี้ยถ้าเจอตรงนี้คือตายนะมันเป็นทางแคบมาก นี่ดูแล้ว นี่ไม่ไม่วิ่งด้วยนะพยายามเดิน ว้าวสิบชิ้น สิบชิ้น ชายที่แข็งแกร่ง ที่สุดในโลก หมดยังวะ น่าจะหมดแล้วนะผมเพราะผมเดินจากทางซ้ายนะรอบนี้ หมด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 ชั้นนี้หมด ห้าชิ้นอยู่ชั้นสองแน่นอน แต่ถ้าว่า ท่านฮันมะ น่าจะรอเราอยู่ชั้นสองนี่แหละ ถ้าเราเห็นแผ่นหลังนั่นจงหวาดกลัว กูคานเลยนะเนี่ย คานแล้วมอง น่ากลัวชิบหาย ไปไหนวะเฮียประตูเปิดทุกบานเลยอะ อะไรอะ เฮ้ย สิบเอ็ดแล้ว ไอ้เหี้ย มา มึงกับกู กูเห็นของอีกชิ้นนึงแล้วเนี่ย ไม่ไม่ไม่ท่านหันมา รอดรอดรอด ฮะ ท่านมา โอ้ย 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 สถิติสูงสุด ที่พี่ทำได้จาก Yujiro's Mansion ผมจะได้ถูกจารึกไว้ว่าเป็นโจรที่เก่งที่สุดในโลกแล้วครับ สิบเอ็ดทับสิบห้า ครับ ถ้ามีคนดูคนไหนหรือว่าผู้เล่นคนไหน ผมเชื่อว่ามีแหละ แต่ผมท้าคนดูแล้วกัน คนไทยนั่นแหละ ถ้าคุณคิดว่าคุณแน่กว่าผมแล้วก็คุณลองบุกเข้าไปในบ้านของฮันมายูจิโร่และขโมยของให้ได้มากกว่าผมสิ ถ้าคุณทำได้นะ ผมจะยอมรับว่าคุณคือโจรที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก แต่สำหรับผม สิบเอ็ด ชิ้นก็ถือว่าเพียงพอที่จะยืนยันยัน <laughs> ยืนยันแล้วว่า ผมคือผู้ที่เทียบเคียงกับฮันมายูจิโร่ได้ ผมคือโจรที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ผมคือคนที่มีแผ่นหลังเป็นขี้กากไม่ใช่ปีศาจวันนี้ก็ ขออนุญาตจบลงไปเพียงเท่านี้ คุณไม่มีทางชนะเขาได้ เพราะนี่คือชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกไงเรา กูอยากรู้ว่ามีคนชนะไหม ไหนวะ Very Fire Gameplay เป็นเกมที่เดือดมาก ฉันใช้เวลาเกือบ ร้อยสาม นาทีในการจบเกมนี้ นี่คือ ร้อยสาม นาทีที่เครียดที่สุดในชีวิต มี Secret Ending ด้วย อ่า ใครแบบว่าเอาชนะเขาได้ก็ลองดูแล้วกันนะ แต่ว่า พี่ได้ สิบเอ็ด ชิ้นอะแล้วพี่ยอมแพ้ละให้กับท่านฮันมะ ไม่ไหวจริง วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า เกมอะไรว่านไป วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ กูเจ็บคอมากตอนเนี้ยทำไมกูต้องมากลัวไอ้เหี้ยนี่ด้วยเนี่ย